안녕하세요, 아가씨. 아가씨 뭐 합니까? 아가씨 뭐 합니까?
언니, 이거 카메라요, 언니?
네, 카메라. 지금 녹음하고 있어. 안녕하세요. 네, 오늘 아가씨는 어떤 용도 왔어요, 오늘?
여기 동역하러 왔어요.
통역하러 왔어요. 아가씨는 어느 나라 왔어요?
몽골.
몽골 아가씨예요. 여기는 지금 여기 지현 언니가 성모병원에서 거기 같이 몽골 선생님, 통역사 선생님, 응? 같이 인터뷰하고 있습니다. 오늘 날씨가 엄청 춥다고 생각했지만, 근데 여기서 2층에서 성모병원에서 거기 2층 있는데 지금은 잠깐 쉬고 있어요. 지금은 환자 기다리고 있습니다. 혹시 언제 환자가 옵니까?
3시에.
오늘 3시예요. 3시는 거기 환자가 온대요. 약속하는 시간은 3시예요. 그래서 잠깐 여기에서 커피 한 잔 먹고 있습니다. 그래서 잠깐 떠들어요. 떠들고 있습니다. 여기 인터뷰 해주셔서 너무 감사합니다. 감사합니다. 좋은 시간 보내세요. 자, หลังจากสัมภาษณ์แล้วเราก็มานั่งดื่มกาแฟต่อนะคะ แล้วก็ดูใครอยู่ ตอนนี้พี่มหาทีกำลังไลฟ์สดอยู่นะคะ ดูพี่มหาทีไปด้วย ดื่มกาแฟไปด้วยนะคะ วันนี้พี่ซอมาที่โรงพยาบาลซองโมนะคะ เพราะว่ามาเป็นเพื่อนล่ามของชาวมองโกลนะคะ เราก็ไปไหนมาไหนด้วยกันแบบนี้ล่ะค่ะ วันนี้อากาศดีดีติดลบอยู่ที่ 5 องศาค่ะ แต่พรุ่งนี้อากาศจะดีขึ้นนะคะ พรุ่งนี้อากาศจะอยู่ที่ 1 องศานะคะ หิมะยังไม่ละลาย มองเห็นขาวๆด้านหน้าไหมคะ ตอนนี้อยู่ที่ชั้น 2 ค่ะนะคะ ตรงนี้คือที่ชั้น 2 นะคะ มองไปข้างหน้ายังมีหิมะอยู่ใช่ไหมหิมะยังกองอยู่เลยเนาะ อันนี้ก็คือชั้น 2 ของบริเวณตึกโรงพยาบาลซองโมนะคะ ช่วงนี้ก็อย่างว่าเนาะ อยู่ในช่วงกักตัวไปไหนมาไหนก็ลำบากนะคะ ลองดูทางนี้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  ก็จะมีญาติคนไข้มานั่งรออยู่ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือบริเวณชั้น 2 เขาก็จะนั่งห่างกันพอประมาณนะคะ ตรงนี้ค่ะ พี่ซอนี่มานั่งรอเพื่อนนะคะ ดื่มกาแฟไปด้วย วันนี้รู้สึกพี่ซอดื่มกาแฟดำแทนน้ำ กาแฟดำนะคะ ดื่มกาแฟดำแทนน้ำค่ะแล้วก็นั่งฟังพี่มหาไลฟ์สดไปด้วยนะคะวันนี้พี่มหาทีไลฟ์สด อากาศเย็นๆ <coughs> กับกาแฟดำอุ่นๆอร่อยมากเลยค่ะ กาแฟยี่ห้อ ยี่ห้อจำยี่ห้อนี้ไม่ได้ coffee 이름 뭐야?ฮะ 이름 뭐야? คือ Holy มาจาก Holy
할리스, 할 리스, 할리스,
ฮัล ลิสื
할리스.
ชื่อเหมือนน้ำหอมเลยอ่ะฮัลลิสือว่างั้นเนี่ยเป็นตาอย่างเงี้ย อันนี้คือแบรนด์ของเขานะคะเป็นตาของกาแฟยี่ห้อเนี้ย นั่งฟังเพื่อนๆคุยอยู่ที่ช่องพี่มหานะคะวันนี้มีใครขึ้นมาบ้าง มีน้องอัญญามีน้องเข้ม น้องแหวว
ไม่มีอีกตัวหนึ่งพี่ตัวที่สองมันไม่ขยับดิ ต้องทำให้มันขยับ
ดื่มกาแฟไปด้วยกันนะคะวันนี้เรามาดื่มกาแฟที่โรงพยาบาลฮิว ซองโมพยองวอนนะคะ ดื่มกาแฟโฮลี่สนะคะ กาแฟดำ ดื่มกาแฟดำแล้วก็ฟังพี่มหาทีคุยเพื่อนๆไปด้วย นะคะ อากาศดีๆนั่งมองหิมะที่ยังไม่ละลายเขากวาดไปไว้ด้านข้างนะคะ ปกติเราสองคนเนี่ยจะไปเดินออกกำลังกายกัน แต่วันนี้เพื่อน หล่อน มี เขาเรียกว่าอะไรมีงานเข้าก่อนเราก็เลยไม่ได้ไปเดินออกกำลังกายกัน แต่จอดรถไว้ไกลไกลลานจอดรถ เดินมาวันนี้ก็ออกกำลังกายไปละถือว่าออกกำลังกายแล้วกัน
สวัสดีครับพี่กิตครับสวัสดีครับ
ก่อนนะคะ เขาโฆษณาบอกว่าเป็นโรงพยาบาลที่สะอาดสะอ้านนะคะ นี่คือสติกเกอร์โฆษณาของเขา ได้ยินเสียงน้องแหวว เดี๋ยวนะ
ได้ยินเสียงไหม
1 2 3 4แสดงว่าเต็มแล้ว ว่าจะขึ้นกับพี่มหาเต็มแล้ว
ไม่ได้ยินผมถามว่าพี่เปิดเสียงตัวทีหรือยัง
ขอบคุณที่มาดื่มกาแฟเป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วก็มานั่งคุยกัน ขอบคุณมากๆค่ะ โอเค วันนี้ขอให้เป็นวันดีของทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ happy happy นะคะ สวัสดีค่ะ